เดือนมิถุนายนถ้ามันมี uptick มาแล้วเนี่ย downside มันก็จะน้อย ถ้าเราเก็บพวกปันผลดีๆไว้ที่มันมีการจ่ายปันผลระหว่างกาลดีๆ เราจะไปได้ตอนเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาที่เขาประกาศปันผลระหว่างกาล
ครับ
ก็น่าน่าเอาน่าเอาไว้การที่มันมี
อืม
uptick กลับมาเนี่ย เอ่อถ้าเกิดเขาคิดว่าตลาดมันไม่ดี หรือปัจจัยพื้นฐานไม่ดีเนี่ย ก็ใช่ว่าจะไม่ได้ให้ห้ามให้
อืม
short แต่ว่ามันก็วาง
ใช่ ใช่คุณก็วาง
ทีนี้
short ได้นี่ คุณก็วาง short ไปเลย
นี้ ที่ผ่านมาเนี่ยพฤติกรรมมันไม่ได้ฟ้องว่าเป็นไปทางนั้น เช่น ไม่ได้มองว่าปัจจัยพื้นฐานไม่ดี แล้วก็เลย short sell ที่ผ่านมามันไม่ได้เป็นแบบนั้นที่ผ่านมาเนี่ย
ถูกต้อง
มันสะท้อนเหมือนแบบว่ามีพฤติกรรมในการความต้องการในการกดราคา
ใช่
dump ราคานะครับมันก็เห็นชัดจากเมื่อตอนปี
ใช่
สองพันยี่สิบ ว่าพอมันมีมาตรการ uptick ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมูลค่าการ short หายไปเลย จากวันละ
ใช่
ห้าพัน แปดพัน ล้าน วันละ แปดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการซื้อขายโดยรวมเหลือเพียงแค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการซื้อขายโดยรวมแช่นานกว่า ห้าหก เดือน
รอบนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นรอบนี้ก็จะเป็นอย่างนั้น
ในระหว่างที่มี uptick แล้วก็ แล้วแล้วด้วยความที่ถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยคือเราต้องเข้าใจว่ากลไกของการที่ ใช้ short sell เพื่อกดราคาเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องมือของพวก algorithmic สายพวก profit seeking พวกสายพวกเน้น strategy เน้นพวก quantitative สายพวกใช้ high frequency สายพวก high frequency trade ถ้าเกิดเราไป
อ่ะผมแปลง่ายๆคือสายพวกกดเพื่อให้รายย่อยกลัวแล้วเอาแก๊ปอะช่วงสั้นอะอ่ะผม
คือคือคือมันมันก็อันนั้นอันนั้นก็ไม่เชิงขนาดนะครับ
ผมแปลไปเลยเอา
เอาเป็นว่าพวกสาย strategy ที่อาจจะต้องการ hedge การทำ spread อะไรอย่างเงี้ย เมื่อขาขาหนึ่งเนี่ยมันมันต้องช้าลง เพราะพวกนี้มันต้องเอาในเสี้ยววิ แล้วเขาเข้าถึงความเร็วปานสายฟ้าแลบเนี่ย
ถูก
ถ้าขาขาหนึ่งมันช้าลงเนี่ย กลยุทธ์เขาก็จะช้าลงตามไปด้วยมันจะมีปัญหาขบวน
อืม ถูกต้อง
การบดขยี้ป่นปี้หุ้นหลายๆตัวโดยเฉพาะพวกหุ้นในกระดาน เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยมันก็จะเบาลงในพวกเอ็น
ถูกต้อง
วี ดี อาร์ นะครับ ก็มันก็จะทำให้downside หุ้นพวกนี้ มันน่าจะจำกัดละ นะฮะมันน่าจะจำกัดข้อดีก็คือมันจะทำให้downside จำกัด แล้วก็
แต่ไม่ได้แปลว่าลงไม่ได้นะ ถ้าเกิดสงครามรบกันก็ลงนะ
อ่ะใช่ อ่ะถ้ามีปัจจัยอะไรพื้นฐานเนี่ยมันก็จะอีกเรื่องนึงแต่ว่าการโดนขย่มลงมาโดยที่อะไรวะอะไรเงี้ยนะครับ
เออคนละเรื่องกัน ใช่ใช่จะไม่เกิด
วะเนี่ยจะมันจะไม่เกิด ทีนี้พอมันเป็นแบบนี้มันก็จะทำให้นักลงทุนระยะยาวเนี่ยเขาสบายใจในการที่จะเข้าไปเก็บ
ใช่
โดยเฉพาะพวกหุ้นปันผลดีๆเขาจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเข้าไปแล้วโดนขย่มโดนขย่มเข้าไปแล้วโดนขย่มถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ย
ผมจะบอกคุณให้นะ ใช่
มันจะเป็นยังไงต่อก็แปลว่าขาของ ขาของพวก algorithmic นะที่มัน อาศัยการ short sell แล้วก็หากำไรส่วนต่างตรงนี้เนี่ยมันจะเบามือลงนะครับ
ครับ
แล้วบรรยากาศตลาดเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นนะครับ ทีนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าสภาพคล่องของตลาดจะดี ผมคิดว่าที่เหลือก็ต้องฝากความหวังไว้ว่า
อ่า
แล้วเราจะทำยังไงให้สภาพคล่องของตลาดดีขึ้นนะครับ ให้สภาพคล่องดีๆกลับเข้ามาเนี่ย
อืม
ก็ต้องหวังกับ กระทรวงการคลังรัฐมนตรีคลังว่าที่รัฐมนตรีคลังนะฮะว่า
ครับ
มีอยู่แค่สองวิธีที่จะทำให้สภาพคล่องตลาดดีขึ้นก็คืออย่างแรกก็คือมี new money จากนักลงทุนต่างประเทศ อย่างที่สองมี
อืม
new money จากนักลงทุนไทย นะครับแต่ถ้าจะมี
อืม
new money จากนักลงทุนไทยมีวิธีที่ให้เร็วและสั้นที่สุดก็คือเอา แอล ที เอฟ กลับมา การเอา แอล ที เอฟ กลับมาเนี่ยนะครับมันก็จะได้สภาพคล่องเพิ่มแล้วบวก
ไม่แน่
ที่เป็น uptick ด้วย ทีนี้เนี่ย
อ่า
เราก็จะไม่ต้องมานั่งกังวลมีแรงซื้อที่จะดันของขึ้น ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ต้องมานั่งกังวลกับการที่จะต้องโดนขายขย่มลงมา โอเค อาจจะ
อ่างั้นผม
อาจจะมีshort sell ขวาง อันนี้ไม่ว่ากันนะฮะแต่มันบรรยากาศตลาดจะดีขึ้น
เออ
เมื่อบรรยากาศตลาดดีขึ้น เดี๋ยวข่าวดีต่างๆ มันจะตามมา ตลาดหลักทรัพย์ทำในสิ่งที่ทำได้มากที่สุดแล้วครับ จากนี้มันต้องเป็นอะไรที่หน้าที่ของรัฐมนตรีคลังแล้วครับ แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ตลาดก็ยังไม่ได้ตอบรับกับเรื่องนี้อีกเท่าไหร่เพราะผมว่าหลาย ๆ คนเขายังไม่ค่อยได้เข้าใจนะครับแต่
ครับ
ยังไงก็แล้วแต่มันเป็น point บวกแล้วนะครับ สิ่งที่
อืม
เราก็แค่ต้องรอดูว่า ทิศทางทางลมมันจะเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
ก็ ผมก็รู้อย่างเดียวว่าถ้าลงมาในเดือนพฤษภาคมเนี่ย ถ้ามันจะมี Sell in May ได้ก็ดี นะครับอ่าก็ลงมาเพื่ออะไรเพื่อ
เผลอๆนะคุณประกิตเผลอๆไม่มีสงครามปีนี้ไม่มี
ใช่ครับ
Sell in May นะคุณคนรอซื้อเยอะนะถ้าไม่มีสงครามอาจจะไม่
ก็ คือคือคือ Sell in May มันน่าจะเกิดขึ้นในอเมริกาครับพี่เอก
มีนะ
เพราะว่า
ใช่
พอมันหมดจากฤดูกาลการประกาศงบเนี่ย เดือนพฤษภามันมีประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ตอนนี้เขาก็หนาวร้อนๆกันแล้วว่าโอกาสในการลดดอกเบี้ยมันไม่มี
ใช่
มันจะลดลงมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยบรรดาพวกที่ขึ้นไปเยอะๆ
อืม
พวก Magnificent Seven อะไรก็ตามที่ตอบรับข่าวไปเยอะๆ เกี่ยวเรื่องดอกเบี้ยแล้วก็เก็งหลายๆอย่างไปเนี่ยมันอาจจะต้องโดน take ลงมา เพราะฉะนั้นเดือนพฤษภาคมคงหนีไม่พ้นเรื่องของบรรยากาศเชิงลบ แล้วเราก็ยังต้องระมัดระวังเรื่องค่าเงินด้วย ค่าเงินบาทก็น่าจะถูกกดดันจากเรื่องเงินปันผลที่ไหลออกที่ฝรั่งเขาได้รับไป นะครับ
ครับ
แต่ถ้ามันหล่นลงมาเนี่ย ผมว่าเราน่าคิดว่าเดือนมิถุนายนถ้ามันมี uptick มาแล้วเนี่ย downside มันก็จะน้อย ถ้าเราเก็บพวกปันผลดีๆไว้ที่มันมีการจ่ายปันผลระหว่างกาลดีๆ เราจะไปได้ตอนเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาที่เขาประกาศปันผลระหว่างกาล
ครับ
ก็น่าน่าเอาน่าเอาไว้
อืม
ก็ตอนนี้ผมกลับไปมีเรื่องหนึ่งก็คือกลายเป็นว่าเอาหลาย
สุดท้าย
ๆ อย่างมาผสมกันนะครับ ผมก็ไปเล็งหุ้นที่โดน
เออ
short sell มาเยอะ ๆ ใน เอ็น วี ดี อาร์ ตอนนี้
ครับ
top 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 ตัวพ่อเลยที่โดนเยอะก็คือ BBL
ครับ
อ่ะแล้วปรากฏว่า BBL เนี่ย ก่อนหน้านี้ที่มันวิ่งลงมาจาก ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ วิ่งลงมาครับ เหตุผลก็คือก่อนหน้านี้คือมันขึ้นไปเหนือกว่าแบงก์อื่น
ครับ
ๆ โดยทั่วไป
ใช่
ด้วยเหตุผลว่าเขากำไรฟื้นตัวดีได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้นมากที่สุด
อืม อืม conservative
ทีนี้พอ พอพอปลายปีช่วงช่วง quarter สี่ปีที่แล้วเราก็มองว่าเอ้าดอกเบี้ยมัน peak แล้ว แล้วปีนี้น่าจะเป็นดอกเบี้ยเริ่มลงอ้าวใครที่เคยได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยสูงสุดก็ต้องไปเสียประโยชน์มากสุดสิอันนั้นเขาก็เลย
อืม อืม
call sell BBL กันอย่างเช่น Goldman Sachs จากเคยชอบก็กลายเป็นไม่ชอบหุ้นมันก็ลงมาเรื่อยๆ
อืม
พร้อมกับที่โดน short sell ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
ทีนี้เรารู้แล้วว่าโอกาสในการลดดอกเบี้ย โดยเฉพาะจากกนงบ้านเราเนี่ย มันยากมากๆ ความหวังเริ่มริบหรี่
อืม
ริบหรี่อาจจะไม่ลดเลยในปีนี้ด้วยซ้ำไปนะครับฉะนั้นเนี่ยอ้าวมันก็ต้องตรงข้ามกันดิไม่ลดดอกเบี้ยแล้ว ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ตั้งสำรองไปหมดแล้วแล้วหุ้นก็โดน short sell เยอะด้วยแล้วจะมี
อืม
uptick แล้วด้วยเนี่ย ราคานี้มันก็เลยน่ามอง
อืม
สำหรับ BBL ผมตัวเดียวเลยตอนนี้กลายเป็นชอบเลย BBL มันโดน
ครับ
ดีฮะมันโดน short sell มาเยอะดี
อ่า
ก็ให้ลง ให้ลงอีกก็น่าเอา
ก็คือพูดง่ายๆคือถ้าเกิดมีแรงขายในช่วงนี้ BBL มาก็เก็บไว้หน่อยเก็บไว้หน่อย
อ่าเก็บไว้หน่อยเก็บไว้หน่อยครับ
แต่เทรนเทรนตลาดมองดีขึ้นถูกไหม
เป็นตลาดก็ กราฟไม่สวย กราฟไม่สวยแรงซื้อไม่มีนะฮะ
อืม อืม
นะครับก็ต้องรอสถานการณ์ต่อไปนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพอมี
ครับ
uptick เข้ามาแล้วก็อย่างน้อยๆหุ้นหลายๆตัวจะผงกหัวขึ้นมาได้บ้าง